มามอบนะครับเพื่อพี่น้อง ที่เข้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ดีค่ะ วันนี้ยายไหมป้าเรียมและครอบครัวจะไปทำบุญโรงทานผ้าป่าที่ว่าการอำเภอบ้านแฮดค่ะ เมนูที่พวกเราจะเตรียมไปในวันนี้นะคะ มีข้าวสวยกะเพราหมูสับซาลาเปาไส้ต่างๆ เครื่องดื่มสมุนไพร ทุกอย่างพร้อมแล้วเราเตรียมตัวเดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอบ้านแฮดกันเลยค่ะ พอไปถึงนะคะ ก็มีชาวบ้านที่มาทำบุญในโรงทานที่มาจากหมู่บ้านอื่นๆค่ะ และเตรียมตัวลงมือในการทำอาหารแจกในครั้งนี้แล้วค่ะ
โล1 2 3
บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่6นะครับ ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับ 1,640 บาทนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่น้อง เทศบาล ตำบลบ้านแฮดนะครับปรานนะครับขอ ขอบคุณนะครับกับโรงทานของเทศบาล ตำบลโคกสำราญนะครับ บ้านแฮด หมู่ที่1ตำบลบ้านแฮดนะครับ แล้วก็ โรงทานของอบต.หนองแซงนะครับก็จะเป็นขนมจีนนะครับขนมจีนน้ำยานะครับขอ กราบขอบพระคุณนะครับกับอบต.หนองแซงกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองแซงนะครับก็จะเป็นโรงทานไอศกรีม สกลนะครับของอำเภอบ้านแฮดนะครับที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับเป็น ขนมปังนะครับมาร่วม เป็นโรงทานในวันเป็นลอดช่องนะครับมาร่วม จัดโรงทานในวันนี้นะครับ ของ บ้านแฮดหมู่ที่2นะครับ ก็จะเป็น ราดหน้า นะครับราดหน้านะครับ ครับขอ ครับ สำหรับโรงทานนะครับ กับพี่น้องเข้าบางท่านเพิ่นมาถามมา ใส่บริการได้ไป นะครับ ก็ คงจะรับประทานได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องเข้าที่เดินทางนะครับเขาร่วมโครงการนะครับ ฉัตรชัยพลรัตน์นะครับ ที่เห็นนะครับก็มีท่าน ดาริศลานะครับอรุณเดชาชัยสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับเขตอำเภอบ้านแฮดนะครับท่านก็ได้ เดินทาง มาถึงพิธีเราแล้ว พิธีเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
ข้าวเหนียวกับ
ได้นะครับ
ก็มีไอติมนะคะ
ถือว่า
อันนี้มีขนมจีนขนมจีนก็มาค่ะ
ขอ นะครับใน พิธี ทอดผ้าป่า
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหอมหอมนะคะ
สามัคคีนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับจากทุกภาคส่วน
ผัดหมี่นะคะ
เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า
ถ้วยหนึ่งค่ะ
เราต้องการเห็น ผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราหมูนะครับ
เอาประทัดข้างหน้ามาเอาข้างนอกบ่จ้า
พี่น้องท่านใดนะครับที่มาในงานแล้วนะครับมาร่วมทำบุญกับ
เร็วป้าเรียมเร็วๆซาลาเปาอร่อยมาก
อำเภอบ้านแฮดแล้วนะครับ มาทำบุญในวันนี้นะครับก็เป็นพี่น้องจากบ้านเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับงานนะครับ กับ
โอ้เป็นนี่เป็นผัดหมี่ส้มตำผัดหมี่ค่ะ
โรงทาน ของตำบลบ้านแฮดนะครับตำบลโคกสำราญนะครับ
ได้กระเพาะปลาบ่จ้าน่ะ
กลุ่มแม่บ้าน
โอ้ราดหน้า
หมู่ที่นะครับไอศกรีมจาก ชมรม กำนันครับที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านได้ เดินทางมาร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกันในวันนี้
ราดหน้าเพิ่นเป็นตาแซ่บค่ะโอ้พี่น้องค่ะดูราดหน้า
นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับ
ขอถ้วยหนึ่งนะคะ
ชมรม นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสมบูรณ์
คนฝรั่งเศส
โอ
นะครับ
้
โอ้ยถือพัฒนาแล้วบัดถือไป
แล้วก็
เอาถาดใส่ถาดไป
เป็น อบต.
โอ้ยสันบ่ครบก็สิว่า
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ได้นำมาร่วม
ทั้งตำบักหุ่งทั้งนี่มาเนี่ยเอา ถือไปยังไงล่ะจ้าเนี่ย
นะครับกับ
ตำหุงของ
โครงการกลุ่มบ้านแฮดไม่ทอดทิ้งกันในวันนี้นะครับให้พี่น้องครับ
ทั้งไอติม
ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ เป็นประธานในพิธีในวันนี้ นะครับ
หอมหอมจ้า
แล้วก็ สำหรับ พี่น้องนะครับ
หอมคักหอมแน่ หอมคักหอมแน่
สายบุญนะครับต่างๆจากหลายๆหมู่บ้านนะครับที่ท่านได้
ตำดังทวนๆอยู่ โอ้พี่น้องค่ะ
มาร่วมกับอำเภอบ้านแฮดของเราในวันนี้
หอมปลาร้าหอมมะกอก
นะครับ ถ้าท่านได้นำต้นผ้าป่ามานะครับก็ขอเรียนเชิญท่านได้นำมาลงทะเบียน ทางด้าน กองบริการนะครับ จากสุกิ้งนะครับจากท่าน
ค่ะทานนี้เสร็จแล้วไปเอาส้มตำค่ะพี่น้องค่ะ
สสของเรานะครับ
อาหารเยอะมากเลยนะคะร้านอาหารนี่เกือบ20ร้านเลยค่ะที่มานะคะ
ท่านจะเดินทางมา เป็นประธาน นะครับในพิธี
20หมู่บ้านค่ะ
นะครับร่วม
หมู่บ้านละร้านนะคะ
ในการทอดผ้าป่ายากไร้
บ้านยายไหมก็ครอบครัวยายไหมนะคะที่มานะคะ
นะครับใน เขต อำเภอบ้านแฮดของเรานะครับ
ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะคะ ร้านไหนก็แซ่บแบบ เสียงเหนียวตุ้ยๆ
กับ หลายๆหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำบลโคกสำราญเองก็ดีนะครับ
พี่น้องมารอต่อคิว
ตำบลบ้านแฮด
รอซาลาเปาค่ะ
นะครับ ตำบล
ซาลาเปาอร่อยมากนะคะแล้วก็ผัดกะเพรานะคะที่ยายไหมผัดเมื่อเช้าก็อร่อยค่ะ
หนองแซงนะครับตำบลโนนสมบูรณ์
อร่อยทุกอย่างค่ะขนมหมดแล้ว
นะครับ ตำบลวังสวรรค์นะครับ
ขนมหมดแล้ว
อันนี้ก็
ขนมนะคะคนชอบเพราะว่าไปฝากลูกฝากหลานนะคะคนหนึ่งได้6-7 กล่องก็มีนะคะ
นะครับแล้วก็ นะครับ นะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นการทำบุญนะคะใครจะเอากี่กล่องก็ได้
ก็ มาร่วม นะครับตลอดจนโรงทานนะครับห้างร้านส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ตลอดจนวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่าน ได้ให้ความอนุเคราะห์
ถ้วยหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ความเมตตานะครับร่วม
มีถ้วยหนึ่งค่ะ
สมทบทุนต้องการความช่วยเหลือ เป็นอย่างมาก นะครับอันนี้เราก็ บ่สามารถที่จะทิ้งกันได้
อีหลาไปแจกขนมแล้วค่ะ
นะครับ
ไปดูนางแจกขนมนะคะ
ผู้ที่อยู่อาศัยก็ดีนะครับ ใน เป็น เรื่องของปัจจัยสี่นะครับในการดำรงชีพนะครับของเฮานะครับ
ขนมหมด
เมื่อ เพิ่นขาดหาสถานที่นะครับ
หวานถ้วยหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ ขอน้ำแข็งอีกจักหน่อยนะจ๊ะ ขอน้ำแข็งอีกจักหน่อยนะจ๊ะ
เทศบาลวังสวรรค์อยู่ตรงนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อีหลาไม่หิวนะคะอีหลาทานอาหารเช้ามาแล้วค่ะ
นะครับก็ ขอเรียนเชิญได้นะครับ ครับ
หอมหวาน
แล้วก็สำหรับ
ลอดช่อง
ต้นผ้าป่านะครับที่มาใหม่นะครับ ขอความว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ครับ ตอนนี้นะครับ ครับ วันนี้นะครับให้สมกับเฮ้า มาเอาบุญนะครับร่วมด้วย บักแตงโมแก่เพชร
สวยสวย
นะครับบักเป็นขนมเส้นราดหน้า ขนมเส้นราดหน้าล้อมเบิ้งพี่น้อง นะครับ
ที่ยิบให้เตะ
ครับ
เจ้บ่เลี้ยวบ่นะ มันที่ยิบให้ไหม เออ
ครับ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้จากบ้านโคกสำราญนะครับ
เงี้ยแล้วไปนะ
ขอซาลาเปาหน่อยค่ะ
โดยการนำของ
ซาลาเปาหนึ่งบ่ทัน
หกก้อนพอไหม
หนึ่งไม่ทันเลยโอ้มีข้าวเหนียว
เป็นชมรมของตำบลวังสวรรค์นะครับ ตำบลวังสวรรค์ขอเรียนเชิญนะครับ
กำลังฟู ซุกไปล่ะ
มันต้องฟูก่อน
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
เรียนมา มอบนะครับเพื่อพี่น้อง ที่เข้าร่วม นะครับ พิธีครับที่ยังอยู่ใน
ค่ะพี่น้องคะ มันจะแซ่บให้มามามาจ้ามาซิม
โรงทานแห่งนี้นะครับด้วย แล้วนะครับ
ไม่มาเขากล้องพี่
ขอความอนุเคราะห์
มันแล้วป่ะ
จากทุกท่านนะครับ
มันสวยนะ
แล้วก็ขอความอนุเคราะห์กับโรงทานทุกๆโรงทานนะครับ ให้เบรกไว้ก่อนนะครับเนาะ หลังจาก นะครับเขาเบรกโรงทานไว้ก่อนแล้วก็พี่น้องที่ จะรับประทานจะฟาวนะครับเด้อห้องจะเข้าสู่ก่อนนะครับเนาะแป๊บเดียว ไม่นานนะครับไม่นานขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับไปก่อน
ครับ
ใส่เข้าไปแล้ว
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ถ้าพี่มาเขากล่อง เนาะ ถ้าพี่มากินตำมะฮุ่งพี่
ครับ ประธาน ฝ่าย สงฆ์ในวันนี้นะครับก็ได้รับความเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณ นะครับพระครูวิริยะคุณสารนะครับเจ้าคณะอำเภอ บ้านแฮดของเรานะครับท่านได้ให้ความเมตตาเดินทางมา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับสำหรับ ประธานฝ่าย
คนเนาะ
ข่อยก็ขายดีก็มูแต่นะก็ทำมาแจก
ยันหมดก้อนนะ นี่ทอดอ่ะ คนเยอะปลาทอดมันแซ่บเลยเนี่ยคนเยอะปลาทอดอ่ะ นี่พะนะเหลือโต๊ะ หมดแล้ว
นี่หยัง
แซ่บแซ่บ ใช่ไหม แซ่บปะ
แซ่บค่ะ
กะทิสดเนี่ย
กะทิสด
เมื่อวานคนไปขายอยู่หมู่บ้านไปซื้อของเราเยอะมันเห็นเราอีกคนนี้ ตำบักหุ่ง อาหารเยอะแยะ ข้าวเหนียวกับปลาทอดก็เป็นตาแซ่บเลย แต่เพิ่นไปแล้ว <laughs> เบิดแล้ว
ทางภะคะ
ขอบคุณค่ะ
อภิวา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยใจดีจังเลย เรื่องคุณโทรศัพท์อยู่จ้าเอาไอศครีมมาแจกนะคะ ใจดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะ นี่แหละวันนี้โกโก้
ภะคะวะโต อะระหะโต
ไอศครีมกะทิสดค่ะ อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ อันนั้นเป็นน้ำเก๊กฮวยเขามาส่งช้าค่ะวันนี้ค่ะ ก็เลยไม่เป็นไรนะคะ เรามีเวลาไปอีกหลายชั่วโมงค่ะ ที่จะแจกอาหารนะคะ ที่จะแจกน้ำ
ยังค่ะยังนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะให้จัดโต๊ะเสร็จก่อนนะคะ
นะคะ
ในเหมียวก็ขอไม่ได้ว่าหยัง
มันได้หน่อยเขาต้องเอาถุงหิว
บัวกันอันบ่แม่น
น้ำจิ้มมันไปหมดแล้วค่ะ
อันว่าจะเอาเข่ากล้องมันบ่
กล่องสุดท้ายค่ะ
เอาจนเบิดนั่นแหละเอาจนเบิดนั่นแหละ
ผัดกะเพราฝีมือ
ได้อีกกล่องยายไหมไทย
ฝีมือยายไหมไทย น้ำลำไยนะคะ มีเนื้อลำไยด้วย นี่น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ อันนี้
พูดหนักแม่
น้ำเก๊กฮวยนะคะคำซะ ป้าคำซะ
พี่น้อง ท่านผอ.เทศบาล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ผู้ใหญ่ ท่าน
วันนี้เป็นวันที่อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญและอิ่มท้องมากๆค่ะ กลับมาเมืองไทยครั้งนี้ได้ทำกิจกรรมดีๆเยอะกว่าเมื่อปีที่แล้วอีกนะคะ รู้สึกดีใจมากและอยากจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆที่มีโอกาสค่ะ ขอผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงไปสู่ครอบครัวยายไหมไทยและ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจปรารถนาด้วยเทอญสาธุ
อยู่ในพิธีกรดำเนินงาน ครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน นายกมหาชัยคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านเดินทางมาเป็นประธานในวันนี้นะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับในเขตอำเภอบ้านแฮดทุกท่านนะครับทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะครับที่เดินทางมานะครับใน พิธีทอด ผ้าป่าในครั้งนี้นะครับก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับ นำศีลส่งให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
หยิบได้ค่ะหยิบได้ค่ะ
ป่วยแล้วกันเนาะ เอาได้บุญได้บุญร่วมกันเอาได้บุญเอากินลำไยหน่อยจะได้บุญด้วยกันเอาสารวัตร
กำนันครับครับมา
ขอบคุณค่
มา
เอามา
ะ
ไหนอ่ะกอไผ่ไปไหนอ่ะ
แวะดื่มน้ำเย็นๆก่อนค่ะ
เอาได้บุญได้บุญครับให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
Thank you.
51